ตอนนี้อยู่ที่ TikTok นะฮะ2 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับ ตอนนี้ปล่อยได้ประมาณ สัปดาห์กว่าๆครับ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนุ่มโจลองผูกกับเบี้ยเงินวนแกรมมี่โกลด์ครับ
มื่อนี้ยืมก้อยมาสักวันมื่อนี้
คุณได้ยังได้ผัวเพิ่มส่งเสียงครับ สู้เขา อีโตนที่ยังโตบ่เศร้าอีเตินดวงเจ้ายังสอดขึ้นบ่สา ชีวิตนี้ มือนาเส้นน้ำตาออกสาคำลา บ่ต้องตาชิบายอายเข้าใจเจ้าเบอร์สุยาหัวใจบางอายพร้อมอยู่เคียงข้างเบอร์สุบาทยาง ใจเจ้า มาเด้อขวัญเอ๋ย มาส่วนเอาผู้สาวอาย มาฝันมาปอด มาเป่ามาไล่ ให้คำแพงอายตายคืนจากเขา สู้เขาสู้เขา สู้เขาแฟนหลัง ตั้งแต่เจ้าอยากจากไป บ่มีมือใดที่อายยอมใจนี้จากตาเขา สู้เขาแฟนอายที่พ่อกันด้วยทุกคืนตาย เพียงทางน้อยบ้านเก่ายังคงท่าเจ้า ไปนั่งบอกหา กัน อยู่เด้อ สู้ เขา
น้องขอขมาลาโทษอย่าถือโกรธอย่าสั่งน้องเด้อ ที่ตาบอดสนใจเพลออย่างลงคงไปทาง เขาบัดนี้ผู้คนเป็นคำว่า เสื้อได้แค่ปากอายเว้า ขอบคุณที่อายบ่เอาหัวใจ เงาเงา ไปฟ้าทิมเขาฟ้า ขอบคุณค่ะ สู้ แฟน ตั้งแต่น้องอยากจากไปบ่มีมือใดได้เย็นได้สุขใจเลยอายจ้า สู้ แฟน ถ้าพอมีทองให้อายคืนมา ก็อยากขอดินขอฟ้าให้เพิ่นเมตตา ให้เฮา กลับมา หา กันอยู่เด้อสู้
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับสู่เก่าครับตอนนี้2เวอร์ชันล้านกว่าวิวแล้วนะครับอยู่ทาง TikTok 2 ล้านกว่าวิว เป็นเพลงใหม่นุ่มโจครับร้องคู่กับเบียร์นฤมลแกรมมี่โกลด์ครับ ฝากแฟนๆคนละแชร์คนละเชียร์ครับ สู่ เก่าแฟนหลัง ตั้งแต่เจ้ายางจากไป บ่มีมือใดที่อายอยากใจนี้จากหาเขา สู่เก่าแฟนนางที่เฝ้าหอบใจไว้คงคืนป่า เทียงนาน้อยหมองเก่ายังท่าเจ้า คืนมา
ตั้งแต่น้องอยากจากไปบ่มีมือใด ได้เห็นได้สมใจหลายอายจ้า สู้ เขา แฟนนางถ้าพอมีเบาให้อายคืนมา ก็อยากพอดินพอฟ้า
พอดินพอ ให้เฮากลับมา หา
กัน
อยู่เด้อ สู่ เพียงนาน้อยมองเก่ายังท่าเจ้าเขา สู่ เก่า แฟน
น้องโจ น้องโจไอ้ บัตรหน้างานลดเหลือ100เลิก6 ทุ่มครึ่ง
วันนี้ บัตรหน้างานนะฮะผู้ได้เข้างานนะครับ
ขอบคุณค่ะ
100 บาทนะครับตอนนี้แล้วก็เลิก6 ทุ่มครึ่งครับตอนนี้เลิก6 ทุ่มครึ่ง
ที่แรกว่าสิเลิก6 ทุ่มบ่เลิกครับพี่น้องเห็นพี่น้องมาหลายขอบคุณไปยังที่มิราเคิลออฟไลน์นะครับงานร่วมใจ
ครับ
ช่วยเหลือพี่น้องนะครับผู้ประสบภัย เนาะนะครับขอบคุณกันที่แรก
ครับ
นำทีมงานออกมา ว่าสิมาเตยล่าบ่แมนยังประทันได้เตยล่าเอาเป็นว่าออกมาเบิดเลยกันแล้วกันลูกมาพาพี่น้องมวลซึนในชั่วโมงที่เหลือเงาๆกันไปได้ทีเดียวเนาะนะครับทีมงานนักแสดงทุกคน
สุดยอด ครับ ขอบคุณเกมใจด้วยนะ สู่เก่าแฟนหลัง ตั้งแต่เจ้ายางจากไป บ่มีมือใดที่อายอยากใจนี้จากหาเขา สู่เก่าแฟนหลังที่เฝ้าหอบใจไว้คงคืนตา เทียงนาน้อยมองเก่ายังท่าเจ้า คืนมา
สู้ กับแฟ ลองตั้งแต่น้องอยากจากไปบ่มีเมื่อใดได้เห็นได้สุขใจหลายอายจากสู้เก่าแฟนน้องถ้าพอมีปองให้อายคืนมา
อยากขอดินขอฟ้าให้เพิ่นเมตตา
ขอดินขอฟ้าให้เพิ่นเม ตตา ให้เฮา
ให้เฮากลับมา หา กัน อยู่เด้อ สู้ สู่เก่า ได้ลูกน้ำสู่เก่าคนหนึ่งชื่อว่าหยังนี่ชื่อว่าหยังครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อน้องลำเพลินค่ะ
โอ้ยน้องลำเพื่อนมานะ
ถามหนูเนี่ยหนูซื้อหยัง
โอ้ยอันนั้นเขาอันนั้นน้องลำเพลินเป็นลูกใครคะ
เอาเลยที่มาถามจ้ะ
น้องลำเพลินเป็นลูกใครคะ
ลูกสาวค่ะ
ป้าป๋าชื่ออะไรครับ
ชื่อมานีค่ะ
มาจากไหนเอ๊ะเขาจะมารับมีลูกได้ไหมนี่ฮะ ป้าป๋าชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อมานีค่ะ
โยมนิน เอาฮะ บนที่เราบอกโอ้ยวันที่จีบผู้สาวแนวก็เลยรู้ว่าหมอลำมีลูก
วันนี้แม่ชื่อว่าอะไรคะชื่อเวอร์ใช่ไหม
โอ้ยอย่าว่าขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาแก้มือใหม่เนาะโอกาสหน้านะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันปะเอา
งานโชว์ยังขึ้นโชว์บ่ทันได้เต็มที่นะ
แมนแมน
แต่ว่าขึ้นมากบ่ได้นะพี่น้องเนาะไว้โอกาสหน้ากันแล้วกัน
แมนครับ
นะครับ อ่ะนี่ยังให้กับพี่กับน้องในมวลซึนจากนาทีนี้เป็นต้นไปทางหน้างานก็ยังเหลือเวลาอีกชั่วโมง
แมนครับ
นะครับพี่น้องครับบัตรราคา100 บาทที่เหลืออยู่ถือว่ารายได้วันนี้ส่วนหนึ่งนะครับจะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ครับ
นะครับน้ำท่วมพี่น้องมาเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันครับ
วันเสาร์จะอยากให้พี่น้องวันเสาร์ไปวันนั้นกับยุทธวนครครับ วันเสาร์
ตลาดลงเกลือ
แม่นครับเอามายังไรครับ
อ่ะ พี่น้องมวลซึนครับ